I'm not here to do the Lord's work.
Whoa.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Devil's Dinner เป็นหนังปี 2021 จากค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอน The Valley Entertainment กับเรื่องราวของหญิงสาวที่สูญเสียครอบครัวไปกับอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในใจลึกๆหมายอยากให้คนที่ตัวเองรักฟื้นจากความตายทั้งที่เป็นไปไม่ได้ แต่แล้วซาตานจากขุมนรกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับยื่นข้อเสนอว่า เพียงแค่ขายวิญญาณให้ซาตาน แล้วสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างจะเป็นจริง แล้วคิดว่าสิ่งที่ได้มา มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไปจริงๆเหรอ เปิดเรื่องมาที่ทานากำลังขับรถอยู่ในย่านชานเมือง ในหัวเต็มไปด้วยความทรงจำบางอย่างที่เลวร้ายสำหรับเธอมาก มันเป็นภาพของเพลิงที่กำลังแผดเผาบ้านหลังหนึ่ง จนดำไหม้เป็นตอตะโก จังหวะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ปลายสายคือพี่สาวที่โทรมาให้กำลังใจผู้ที่กำลังเป็นทุกข์โน้มน้าวให้ทานากลับไปทานชีสเบอร์เกอร์ที่บ้านคืนนี้ แม่และเธอกำลังรอให้กำลังใจอยู่เพราะรู้ดีว่าน้องสาวคงไม่มีที่ซุกหัวนอน หลังจากสูญเสียบ้านไปกับอุบัติเหตุเพลิงไหม้ อีกฝ่ายกลับบอกว่าขอเวลาส่วนตัว เธอต้องการพักใจหลังจากเกิดเหตุการณ์เลวร้าย ที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกเป็นอย่างมาก หลังจากนี้เธอคงต้องไปพักที่บ้านเพื่อนชั่วคราว ระหว่างหาที่อยู่ใหม่ ท้ายที่สุดทานาก็ตอบตกลงกับผู้เป็นพี่ และบอกว่าเธอจะไปร่วมทานมื้อค่ำด้วยกันในอีก5 ชั่วโมง เมื่อขับรถไปได้สักพักก็จอดพักเหนื่อยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในนั้นปรากฏชายร่างท้วมนามว่าลูซี่ เขาคือเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ แวบแรกทาน่าคิดว่าทำไมสถานที่แห่งนี้มันดูไม่ชอบมาพากล เนื่องจากไม่มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเลยสักคน มันดูแปลกเกินกว่าจะเป็นร้านอาหารอยู่ในเมืองที่จอแจไปด้วยประชากร ลูซี่ไม่ปล่อยให้รอบข้างเต็มไปด้วยความเงียบ พลางเชื้อเชิญให้ทาน่าสูบบุหรี่ร่วมกันกับเขา วินาทีนั้นหญิงสาวรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจ คล้ายกับว่าเธอมีความลับซุกซ่อนอยู่ข้างใน ที่ไม่อยากแพร่งพรายให้ใครได้รับรู้ จากนั้นลูซี่ก็แนะนำเมนูขึ้นชื่อของทางร้าน นั่นก็คือชีสเบอร์เกอร์ ยกออกมาเสิร์ฟด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คล้ายกับว่าชายร่างท้วม อ่านใจหญิงตรงหน้าได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการที่หญิงสาวติดบุหรี่หรือเธอกำลังจะมุ่งหน้าไปไหน และมีนัดทานมื้อค่ำด้วยเมนูอะไร ลองดูสิมันอร่อยมากกว่าที่คุณคิดว่าแต่คุณจะไม่สูบมันจริงๆเหรออีกฝ่ายจ้องด้วยท่าทีสับสนคิดแล้วคิดอีกว่าจะกลับมาดูดดีไหมหลังจากตัดสินใจทิ้งมันไปพร้อมกับความรู้สึกผิดบาปท้ายที่สุดก็ปฏิเสธด้วยการเบือนหน้าหนีเป็นเชิงบอกว่าเธอไม่ต้องการมันอีกแล้วจากนั้นลูซี่ก็หว่านล้อมด้วยคำถามลงลึกทำไมไม่บอกผมเกี่ยวกับเรื่องที่คุณทุกข์ใจอยู่ล่ะมีปัญหาเรื่องครอบครัวหรือเปล่าสามีกับลูกของคุณสบายดีไหมอีกฝ่ายตอบกลับด้วยความเงียบชายหนุ่มก็เลยบอกว่าผมเข้าใจแล้วชีสเบอร์เกอร์คงไม่ใช่อาหารที่คุณกำลังมองหาใช่ไหมทานาฝั่งตรงข้ามตกใจคุณรู้ชื่อฉันได้ยังไงลูซี่ก็เลยแอบเปรยว่าเขารู้ทุกอย่างที่ควรรู้ทาน่าที่เริ่มรู้สึกแปลกๆก็ได้ขอปลีกตัวออกไปจากร้านอาหารแห่งนี้คู่สนทนาของเธอน่ากลัวเกินกว่าจะอยู่ไกลก่อนออกไปลูซี่ก็ได้พูดทิ้งท้ายกับหญิงสาวไว้ว่ากลับไปทบทวนดูดีๆว่าอะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วพบกันใหม่นะทานาแม้ว่าผู้ที่กำลังตกเป็นเหยื่อจะออกไปข้างนอกแต่ก็ดูเหมือนกับว่าชายปริศนาจะอยู่กับเธอทุกทีราวกับปรสิตที่ฝังตัวอยู่ภายใต้จิตสำนึก เย็นวันนั้นแทนที่เธอควรจะกลับถึงบ้านไปพบหน้าครอบครัวกลายเป็นต้องพบเจอกับความโชคร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อรถสุดที่รักดันพังมาเสียดื้อไม่ว่าจะโทรขอความช่วยเหลือจากใครก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยแก้ปัญหาด้วยการเดินไปที่บาร์ข้างๆหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อยู่ข้างในคล้ายกับว่าจังหวะเวลามันลงล็อกพอดีที่ทำให้ทานาได้พบกับลูซี่อีกครั้งดูเหมือนไม่ใช่ความบังเอิญแต่ความต้องการในใจลึกๆของหญิงสาวเองต่างหากที่ดึงดูดให้ชายหนุ่มปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้าผู้ถูกสะกดรอยตามรู้สึกไม่พอใจที่ถูกคุกคามก็เลยด่ากราดคุณเป็นพวกโรคจิตหรือไงตามฉันมาอยู่ได้ลูซี่บอกว่าเข้าใจผิดแล้วผมไม่ได้ตามคุณแต่เป็นคุณต่างหากที่กำลังมองหาผมทาน่าที่เริ่มอยากรู้ถึงความเป็นไปของชายผู้นี้จึงยอมนั่งสนทนาด้วยอีกครั้งหวังคลายทุกอย่างให้กระจ่างชัดเล่าเรื่องครอบครัวของคุณให้ผมฟังสิลูซี่พูดพลางจุดบุหรี่สูบหลังจากพ่นควันออกไปคล้ายกับทานาถูกสะกดจิตให้ตกอยู่ในห้วงของบ่วงกรรมสำนึกต่อผิดบาปทำให้หญิงสาวระบายความในใจออกไปจนหมดสิ้นสามีและลูกของฉันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนั้นในอุบัติเหตุเพลิงไหม้มันเป็นความผิดพลาดของระบบไฟฟ้าภายในบ้านเพราะไฟที่โหมแรงจนเกือบจะคอกร่างฉันจึงต้องเลือกหนีออกมาโดยทิ้งให้พวกเขาจมอยู่ในกลองเพลิงอย่างไม่มีทางเลือกกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันมันเหมือนฝันร้ายฉันทำใจยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยแม้ทานาจะเล่าผ่านใบหน้าสำนึกผิดแต่ลูซี่รู้ดีว่ามันไม่จริงหญิงตรงหน้ากำลังบิดเบือนความผิดที่ตัวเองก่อไว้คุณรู้สึกเสียใจ ที่ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ไม่ได้หรือเสียใจเพราะคุณเป็นต้นเหตุที่ฆ่าพวกเขากันแน่พวกเขาเป็นคนดีและไม่ควรต้องจบชีวิตลงอย่างอนาถนั่นจึงเป็นสาเหตุที่คุณหวังว่าจะเลิกสูบบุหรี่ได้ยังไงล่ะแล้วภาพก็ฉายให้เห็นความจริงที่ทานากลับบ้านมาหลังจากแฮงเอาท์กับเพื่อนฝูงในสภาพเมาไม้และแทบไม่ได้สติทว่าสุรายังคงอยู่เคียงข้างไม่ห่างไปไหนพร้อมกับบุหรี่คู่ใจที่ต้องคาบอยู่ในปากเสมอสองสิ่งนี้จะต้องอยู่ควบคู่กันในยามที่เธอต้องการผ่อนคลายที่สุดและสนุกแบบสุดเหวี่ยงทว่าในค่ำคืนนี้ความสนุกที่ทาน่าคาดหวังกลับกลายเป็นหายนะคร่าสองชีวิตที่เธอรักฤทธิ์แอลกอฮอล์ส่งผลให้เธอหลับโดยไม่รู้ตัวบุหรี่ที่หลุดออกจากมือจึงเป็นชนวนเพลิงชั้นดีเผาไหม้สามีและลูกรักของเธอขณะหลับฝันหวานอยู่ในบ้านจนดำไหม้เป็นตอตะโกทาน่าไร้คำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีเท่ากับตัวเธอเองกับความลับที่เธอปกปิดมาตลอดแต่กลับถูกล่วงรู้จากคนที่เธอไม่รู้จักบัดนี้หญิงสาวคิดว่าชายตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆและบางทีเขาอาจมาเพื่อช่วยเหลือเธอแล้วสิ่งที่ทาน่าคาดหวังก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้เมื่ออีกฝ่ายยื่นข้อเสนอที่เธอต้องการมาตลอดคุณก็รู้ว่าผมสามารถพาพวกเขากลับมาได้มันค่อนข้างชัดเจนแล้วนะว่าผมเป็นใครคุณคือพระเจ้าเหรือเธอถามอีกฝ่ายหัวเราะลั่นฉันไม่ได้มาเพื่อทำงานให้เบื้องบนก่อนเผยตัวให้รู้ว่าเขาคือซาตานจากขุมนรกบาปที่ลูซี่ก่อและปกปิดไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจมันหอมหวานจนดึงดูดให้ซาตานได้กลิ่นของผู้หลงผิดและปรารถนาในสิ่งที่ดำมืดกับการให้คนที่เธอรักฟื้นจากความตายจิตใต้สำนึกของผู้อ้อนวอนนำพามาซึ่งสนธิสัญญาซาตานถึงแม้นิยามจะฟังดูชั่วร้ายแต่เมื่อมันคือการทำสัญญาซึ่งแปลว่ามันเป็นไปได้และคุ้มค่าที่จะแลกเปลี่ยนกระนั้นลูซี่จึงถูกหว่านล้อมด้วยคำพูดต่างๆนานามันบอกทาน่าว่าความปรารถนาจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเธอแลกอายุไขตัวเอง30 ปีเพื่อให้สามีและลูกกลับมาจากความตายแน่นอนว่าหญิงสาวไม่ลังเลเลยสักนิดแม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ยอมข้อตกลงกับปีศาจจึงได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทั้งคู่จับมือกันแล้วซาตานก็มอบสัจจะให้จริงๆกับการปล่อยให้ทานาได้สัมผัสกับบ้านที่เคยถูกไฟไหม้เมื่อครั้งก่อนหญิงสาวรู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อเดินอยู่ในสถานที่ที่เธอรักอีกครั้งกับครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเธอสวมกอดลูกรักยังมีความสุขโดยหารู้ไม่ว่าร่างกายของบุตรสาวและสามียังคงเต็มไปด้วยแผลผุพองจากไฟไหม้ ไม่มีสิ่งใดกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แม้จะต้องแลกด้วยบางสิ่งแต่แน่ใจแล้วหรือว่าสิ่งที่ยอมแลกมันจะคงอยู่ถาวรคำขอของทาน่าบังเกิดผลแค่ภายใต้จิตสำนึกอย่าทำข้อตกลงกับปีศาจเพราะมันจะหลอกลวงทุกโอกาสที่ได้รับหว่านล้อมทุกวิถีทางให้ฟังดูดีและน่าเชื่อถือจนกว่าคุณจะทำข้อตกลงในที่สุดก่อนจะพบว่าสิ่งที่ต้องการจากข้อตกลงนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังแต่กลับเป็นฝันร้ายอีกรูปแบบหนึ่งความรู้สึกผิดภายในใจส่งผลให้หญิงสาวช็อกกับภาพตรงหน้าล้มทั้งยืนจนสลบมือ แล้วภาพก็ตัดมาที่ทาน่ากำลังขับรถอยู่ในย่านชานเมืองในหัวเต็มไปด้วยความทรงจำบางอย่างที่เลวร้ายสำหรับเธอมากมันเป็นภาพของเพลิงที่กำลังแผดเผาบ้านหลังหนึ่งจนดำไหม้เป็นตอตะโกในสนธิสัญญาซาตานลูซี่บอกเพียงแค่เธอจะได้พบหน้าครอบครัวอีกครั้งแต่ไม่ได้ระบุว่าจะให้พบด้วยวิธีไหนท้ายที่สุดทาน่าก็ได้พบพวกเขาภายใต้จิตสำนึกเพียงแค่ครู่เดียวซึ่งดูเหมือนข้อตกลงนั้นจะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไปและปัจจุบันความทรงจำในส่วนที่เธอเจอกับลูซี่ดูเหมือนจะถูกลบทิ้งไปจนหมดสิ้นสิ่งหนึ่งที่ทาน่าไม่รู้คือซาตานตนนั้นจะกลับมายื่นข้อเสนอแก่เธอเรื่อยไปจนกว่ามันจะพึงพอใจกับอายุขัยที่ได้รับตราบใดที่จิตใต้สำนึกของเธอยังลืมสามีและลูกไม่ได้ทาน่าจะต้องติดอยู่ในบ่วงกรรมตราบชั่วกาลปวสานแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Devil Dinner หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าผู้คนมากมายเลือกใช้วิธีลัดไปสู่ความสำเร็จด้วยการขายวิญญาณให้ซาตานซึ่งผลที่ตามมามันไม่ได้สุขสมหวังอย่างที่เห็นตามตำนานเล่าว่าสัญญาซาตานคือสัญญาระหว่างผู้ขายวิญญาณที่ได้เสนอจะยกวิญญาณของตนให้แก่ซาตานเพื่อแลกกับความปรารถนาบางอย่างเช่นความรักความเยาว์วัยความสำเร็จและความมั่งคั่งโดยขั้นตอนการทำพิธีจะเริ่มจากการกล่าวด้วยวาจาหรือเขียนด้วยลายลักษณ์อักษรเพื่อระบุถึงสิ่งที่ต้องการและสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนจากนั้นก็จะประทับคู่สัญญาไว้บนร่างกายซึ่งจะเรียกสิ่งนี้ว่ารอยมารส่วนในกรณีของการเขียนด้วยอักษรก็จะประทับคู่สัญญาด้วยเลือดของผู้ขายวิญญาณและแน่นอนว่าสิ่งที่ปรารถนา จะกลายเป็นจริงไม่รูปแบบใดก็แบบหนึ่ง แต่ในยุคปัจจุบันตำนานการทำข้อตกลงกับซาตานถูกปรับตัวให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายขึ้น ผมเชื่อว่าปีศาจมีอยู่ในตัวเราทุกคนนั่นแหละครับ สนธิสัญญาปีศาจก็คือการที่เราปล่อยให้ความคิดชั่วร้าย วนเวียนอยู่ภายใต้จิตสำนึก จนท้ายที่สุดความคิดร้ายๆนี่แหละครับ ที่อาจทำให้คุณเผลอทำข้อตกลงกับมันโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น คุณลืมตาตื่นขึ้นในเช้าวันหนึ่ง และคิดว่าหากใช้ชีวิตไปวันๆอยู่แบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะรวยกันวะ ก็เลยเลือกคว้าปืนไปปล้นธนาคาร แลกให้ได้มาซึ่งเงินทองมากมาย นั่นยังไงล่ะครับ คุณได้เผลอทำข้อตกลงกับปีศาจไปแล้ว ตั้งแต่คุณมีความคิดนี้อยู่ในหัว แน่นอนเมื่อคุณได้บางอย่างมา นั่นก็คือเงิน มันจะปล่อยให้คุณได้ใช้ชีวิตสุขสบายไปชั่วขณะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมันจะกลับมาเอาคืนในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ส่งผลดีกับตัวคุณ Devil Dinner กำกับและเขียนบทโดย The Valley Entertainment นี่คือหนังสั้นอีกเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่ตามมา หลังจากสูญเสียสิ่งที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนคืน และไม่มีทางลัดใดนำพาไปสู่ความสำเร็จด้วยการขายวิญญาณให้ซาตาน ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทางช่อง YouTube The Valley Entertainment หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV